ในตอนเช้าตรู่เธอนั้นก็กำลังทำความสะอาดบ้านแต่ว่าในระหว่างนั้นก็ได้มีสายเรียกเข้ามาที่โทรศัพท์ในบ้านพอหลังจากที่เธอรับสายก็ปรากฏว่าเป็นสามีของเธอได้โทรมาก่อนที่จะบอกเธอว่าวันนี้งานเยอะอาจจะกลับบ้านช้าหน่อย ส่วนเธอนั้นก็ได้แต่บอกว่าหลังจากเสร็จจากงานแล้วก็ให้รีบกลับมาบ้านก็แล้วกันก่อนที่เธอนั้นจะวางสายแล้วกลับมาทำความสะอาดบ้านต่อพอหลังจากนั้นสามีของเธอก็ได้รีบติดต่องานกับทางลูกค้าทันทีก่อนที่เขานั้นจะเข้าไปคุยธุระเรื่องงานกับทางหัวหน้าของเขาต่อ ถัดมาทางหัวหน้าก็ได้เดินเข้ามาคุยกับเพื่อนร่วมงานของเขาอีกคนก่อนที่หัวหน้าของเขานั้นจะเอากำไลไข่มุกที่อยู่ในแขนให้กับเพื่อนร่วมงานของเขาดูพอหลังจากนั้นเขาก็ได้เดินมาบอกบางอย่างกับทางหัวหน้าก่อนที่จะเดินออกไป ก่อนที่หัวหน้าจะหันไปเจอรูปที่เขาถ่ายคู่กันกับภรรยาวางอยู่บนโต๊ะทำงานของเขา พอตกเย็นสามีของเธอนั้นก็รีบกลับมาทานมื้อค่ำพร้อมกันกับเธอก่อนที่สามีของเธอนั้นจะเล่าเรื่องในที่ทำงานให้กับเธอฟังพอเช้าวันถัดมาทางลูกค้าก็ได้ติดต่อกลับมาหาเขาเพราะว่ามันติดปัญหานิดหน่อยก่อนที่เขานั้นจะรีบไปรายงานกับทางหัวหน้าของเขาให้รับทราบ พอหลังจากนั้นทางหัวหน้าก็ได้ให้คำแนะนำเขาไปก่อนที่เขานั้นจะกลับมานั่งทำงานต่อพอหลังจากนั้นหัวหน้าของเขาก็ได้บอกเขาว่าลูกค้าคนนี้คือลูกค้าคนสำคัญของทางบริษัทพอตกเย็นหัวหน้าของเขาก็ได้มาหาเขาที่บ้าน พอหลังจากนั้นถัดมาทางหัวหน้าก็ได้บอกเขาว่าทางลูกค้าได้ติดต่อมาหาทางผู้บริหารส่วนเขานั้นก็รู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาก่อนที่ภรรยาของเขาจะขอร้องให้ทางหัวหน้าช่วยคุยกับทางลูกค้าให้กับเขาหน่อยพอหลังจากนั้นทางหัวหน้าก็ได้ออกมาโทรศัพท์หาลูกค้าก่อนที่จะกลับเข้าไปในบ้าน